รีวิวชีสพายจาก Donki นะคะ มัน 3 ชิ้น100นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่รวมโปร ตัวนี้เหมือนชิ้นละ 45 หรือ 49เดี๋ยวถ้าจำไม่ผิด ไอ้3ชิ้น100อ่ะมันคือตัวนี้ตัวนี้ แล้วมันก็จะมีมัทฉะแล้วก็มีช็อกโกแลตด้วย แต่ว่าเราเอามาเป็น milk pudding pie นะคะ แล้วก็ชีสพาย แล้วเจ้าตัวที่ไม่ร่วมโปรก็เป็นบลูเบอรี่ชีสพายนะคะ นี่คือแพงสุดกว่าเพื่อนเลย เดี๋ยวขอลองเป็น milk pudding pie ก่อนเลยว่าจะชอบไหมนะคะ มา
นมก่อนนม
รสนมเออรสนมก่อน 3 ชิ้น100นะคะ ช็อกโกแลตกับมัทฉะมาได้เอามาเด้อรสนม กินเหมือนแบบว่าขนมปังเลอแปลงอะไรเงี้ย <laughs> เออกินคล้ายขนมปังเลอแปลง
เป็นไส้ด้วยนะ
ใช่นม
ตัวแป้งอ่ะ
นมมันเป็นแบบว่า melt melt อะแบบละลายละลายอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนมันมีสองชั้นนมชั้นบนเหมือนเป็นแบบว่าคล้ายๆกับเจลลี่เนาะแล้วข้างล่างก็เป็นแบบนมที่ละลายที่แบบเยิ้มๆออกมาอย่างเงี้ยไส้เป็นความแบบนมนมมันๆไม่ได้มีกลิ่นหอมที่ชัด
อ่ะฮะ
ไม่ได้มีความเลี่ยนที่ชัดมันเป็นแบบหวานไม่มาก เป็นความหวานกลมๆกำลังดี ออกไปทางแบบเกือบจืดแล้วอะเอาจริงส่วนตัวแป้งเหมือนขนมเปี๊ยะกับขนมผิงมีความผสมผสมกันคือชอบตัวไส้มากกว่าตัวแป้งชีสนะคะอันนี้คือว่าน่าจะอร่อยแหละแต่ว่าแป้งมันก็คงเหมือนกันนั่นแหละเนาะนี่เลยหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ อันนี้หอมชีสนะ เราชอบตัวนี้มากกว่าชีสมีความเค็มนัวมีความเค็มมันนัวเลยชีสอะติดที่กลิ่นบางอย่างของแป้งอะเราชอบตัวนี้บลูเบอรี่อันนี้สำหรับโดหน้าตามันแอบน่ากลัวอยู่นะ ไม่ได้แย่ตัวนี้โอเคนะโว้มีความชีสข้างล่างนิดนึงนะแล้วก็ข้างบนเป็นบลูเบอรี่ตัวบลูเบอรี่ไม่ได้เป็นซอสบลูเบอรี่ที่หวานปี๋แล้วก็ไม่ได้เป็นซอสบลูเบอรี่ที่เปรี้ยวปื๊ดคืออะไรเปรี้ยวปื๊ดนั่นแหละมันกำลังดีแล้วปกติโดไม่ค่อยกินไอ้บลูเบอรี่ชิ้นๆแบบนี้นะแต่อันนี้กำลังดีไม่ได้ติดความแหม่งๆอ่ะเนอะปะเราเคยกินของบางเจ้าแล้วมันแบบเด็ดๆเออแปลกๆอ่ะแต่อันนี้โอเคนะเต็ม10คะแนนเอาไป8เต็ม10คะแนนครับ
อืมด้วย
ซ้ำแน่นอนชีสพายนะคะ8เต็ม10คะแนนนี่ก็ซื้อซ้ำเหมือนกันอร่อยชีสพุดดิ้งนมนะคะ7เต็ม10คะแนนค่ะก็ถือว่าภาพรวมโอเคนะไอ้แท่งๆนี้ที่เขารีวิวกันเยอะเออแปลว่ามันใช้ได้ก็ลองไปหากินกันดูได้นะคะแล้วก็สำหรับคลิปหน้า
โอ้ โอ้ อืม
Ddough จะมารีวิวอะไรอีกใน Donki นะคะติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ